สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเบิร์เดินตามป่าตามเขานะครับวันนี้ผมก็จะมาสำรวดรีสอร์ทล้างนะครับที่ล้างมาเกือบยี่สิบสามสิบปีแล้วนะครับครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับนี่นะครับทุกคนล้างมายี่สิบสามสิบปีแล้วครับนี่ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับผมก็มาคนเดียวอีกแล้วนะครับ น่ากลัวมากนะครับที่ซ่อนนี้เมื่อก่อนก็เขาทำจะสํำเร็จแล้วนะครับแต่คนงานตายก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับทุกอย่างยังดีหมดเลยนะครับแต่ก่อสร้างไม่เสร็จนะครับไม่รู้ว่าคืนนี้จะเจออะไรหรือเปล่า ทุกคนได้ยินเป็นผมหรือเปล่าครับมีทุกคนทุกแกมันตใจหมดเลยครับทุกคนครับแล้ก็จะไปดูข้างในกันต่อเลยนะครับนี่ครับภายในบ้านนี่ก็จะเป็นบริเวณโลงของบ้านนะครับ น่ากลัวเหมือนกันนะอุ้ยอทุกคนใครครับใครครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเท่ๆรู้นะทุกคนนะ ลันงนี้ก็จะเป็นลังหนึ่งอีกแล้วนะครับที่เฮียนสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราก็ไม่ควรลบลู่นะทุกคนนะขออนุญาตไทยทำหน่อยนะครับตอนพอมาผมก็ลืมขอนะทุกคนนะออกไปจากบ้านคุกคน ใครครับคนได้ยินเสียงมันผมหรือเปล่าครับคนได้ยินอีกทีหนึ่งผมวิ่งกันนะครับอสอนนี้ก็ข้างหน้านุ่นก็จะเป็นห้องน้ำเก่านะครับเป็นถนน ครับทุกคนครับเราก็จะขึ้นไปดูข้างบนกันต่อเลยนะครับทุกคนครับผมก็จะขึ้นไปดูข้างบนนะครับนี่นะครับทุกคนเห็นหรือเปล่าทุกคนใครครับ,รบผมได้ยินจากตรงนูนะนทุกคนครับ จะไปทำด้วยบ้านทานมุนต่อนะครับรอสักครู่นะครับผมดูเพื่อความมั่นใจก่อนนะมีคนแก๊้งผมหรือเปล่าไม่มีนะครับครับผมขอถ่ายหน่อยนะครับ ครับของอัดีต่อจะลองดูยัดตั้งครับขึ้นไปสำรวจดูข้างบนนะครับผมบาผมต้องไปให้ถึงนะครับไปเลยครับทุกคนครับนี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับเป็นห้องน้านะครับห้องน้าทั้งหลังนะครับล้างแล้วนะครับ ล่งคาก็ยังทําไม่เสร็จเลยนะครับเราก็จะมาดูห้องนี้ต่อเลยนะครับทุกคนครับถ้าว่าล่างไม้ไหนหรือว่าอะไรอึ่งอ่างนะครับมันก็เป็นโถชีนะครับ้ม้หลังนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ครับผมก็จะไปเล่าประวัติที่นี้ให้ฟังกันเลยนะครับไปเลยครับครับทุกคนครับจากที่ผมไปสำรวจบ้านหลังที่สองมานะครับมันก็น่ากลัวมากนะครับมันรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามผมตลอดนะครับแล้วมีเหมือนมีคนกระทืบเท้าไล่ผมอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบเสียงขู่แบบไล่นะครับเสียงแบบอะไรประมาณเนี้นะครับทุกคนครับได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ เอาตรงๆนะครับทุกคนไม่ควรมาคนเดียวนะครับมันอันตรายมากนะครับเราต้องเจออะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับทุกคนควรพาเพื่อนมาด้วยนะครับทุกคนครับแล้วผมก็จะมาเล่าประวัติที่นี่ให้ฟังด้วยนะครับที่นี่นะครับเขาจะทำเป็นคาเฟ่ที่เที่ยวนะครับ แต่สิ่งที่มีค่าคิดก็เกิดขึ้นนะครับคนงานค่องเขานะครับได้เกิดอุบัติเหตุนะครับโดนเหล็กทับคอนะครับคอขาดเสียชีวิตนะครับคนที่เสียชีวิตก็อายุเยอะมากพอสมควรแล้วนะครับรีสอนนี้นะครับผมได้ยินคนหาเหตุโคนคนเที่ยวป่าคนสำรวจอะไรหลายๆอย่างนะครับเคยเล่าให้ผมฟังแบบเคยมีคนนั่งบนโขดหิน ร้องไห้ให้ช่วยด้วยอะไรประมาณนี้นะครับยิ่งวันพานนี้เขาก็จะออกมาให้คนเห็นเพี้ยนพ่านเลยนะครับครับทุกคนครับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับครับทุกคนครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ก็ติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะทำอะไรต่อก็รอติดตามกันนะครับครับสวัสดีครับ